ซานเหนียงซื่อเหนียงข้ากับองค์หญิงจะเข้าไปเพราะเจ้าเฝ้าอยู่นี่
ให้ท่านพี่ไปด้วยเถอะ
ไม่ต้อง หากมีอันตราย พวกเจ้าจะได้รายงานทัน ไป
นายท่านทั้งสองจะมารับของหรือฝากของ
รับของ
ทั้งสองท่านเชิญตามข้ามา ทั้งสองท่านของที่ต้องการอยู่ข้างในแล้ว เชิญตามสบาย
ทำไมเป็นบันทึกหมากล้อม ไปอีเคอร์เป็นไปอีเคอร์รีบไป มีคนไร้หน้า
เราออกไปไม่ได้แล้ว ทำอย่างไรดี
ตามเข้ามา เอ้ยโอ้ยอยู่แต่กับท่อเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้มีใครไหมเฮ้ยเฮ้ย เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ เออเออ โอ้ยโอ้หนาวโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ฮะ อาสู้ ถึงแบบนี้จะอบอุ่น แต่เวลานี้ไม่ค่อยถูกต้องนะหากคนอื่นเห็นเข้าอ่ะใช่หรือไม่เอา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 
ซานเหนียงซื่อเหนียงหาวิธีรั้งหมาจื้อเหวินไว้
วางใจได้เจ้าค่ะ
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะก็ไม่เห็นต้องรีบนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนงานหน่วยซื่อฟางพักอยู่แถวนี้กันหมด
เริ่มจากบ้านใครก่อนดี
บ้านชิงเอ๋ออยู่ใกล้สุดเริ่มจากชิงเอ๋อแล้วกัน
หาหมดทุกที่แล้ว เหลือแค่ตรงนี้
ท่านอาคังซ่อนของเก่งขนาดนี้เลย
เออ ถ้าถ้าซ่อนเก่งขนาดนี้ รายชื่อนี้ เราไม่เอาก็ได้นะไป
หยวนม่อ
เออ
มาถึงขั้นนี้แล้ว
เฮ้ยคือ
ต้องอยู่ในนี้แน่
เออเฮ้ย เออ เออ ไม่ใช่ข้าไม่ได้กลัว ข้าก็แค่เคารพผู้ตายนะ เอาแบบนี้ข้าข้าข้าจะไหว้
ได้
เออไหว้ก่อน คือเอ้ย ลงไปหน้า ลงไปหน้าจำข้าได้ไหมฮะ โทษข้าไม่ได้นะโทษข้าไม่ได้เราถูกบีบจนหมดหนทาง คือหากเจ้ารู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เจ้าก็ไปคุยกับรองทูตคังแล้วกันนะไปหาเขา จะโทษพวกเราไม่ได้นะ โอ้ย เออทางนั้นเราก็มีคนไม่ต้องกลัวนะ เอออืม อ่า เออ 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 เอาเฮ้ย เฮ้ยเอา เอาฝานี่ปิดตายแล้วจะเปิดอย่างไร
เย็นเลอร์นิยมเผาศพอาจจะถูกปิดผนึกถ้าอยากเปิด ก็ต้อง
หา เอออ๋อเออเช่นนั้นต้องทำตามกฎของเยนเลอร์เออ
ข้าทำเองก็ได้หลงไปหน้าทำชั่วไว้มากมายไม่จำเป็นต้อง ใจอ่อนกับคนแบบนี้ ข้าว่าเจ้าทำดีกว่า
เอ้า นี่เจ้าบอกเจ้าไม่ใจอ่อนนี่
ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ
เออข้าเองข้าเองมามาเฮ้ย เออ เอ้ยเอ้ยโอ้ยข้านึกออกแล้วแต่ยงของเรามีกฎว่าต้องเคารพผู้ตายทำตามกฎเยนเลอร์เถอะนะอ่ะ
เฮ้ยเจ้าเถอะเจ้าเถอะเจ้าไม่ต้องเกรงใจเรื่องนี้เจ้าทำเถอะเจ้าทำเถอะ
เออเจ้าไปเจ้าไปไปไป ไอ้ ข้าเปล่าเกรงใจเพราะเจ้าบ้านเดียวกันข้าเป็นคนนอกไม่เหมาะหรอกเจ้าทำเถอะไปเจ้าทำเถอะหน้า
เจ้าทำเถอะเจ้าไหว้แล้วนี่นา เจ้าทำเลย
โห เจ้าสั่งเยอะขนาดนี้กินหมดหรือ
หาหนังสือเจอแล้วเจ้าหลอกไม่ได้หรือ
ได้ฉะนั้นก็ค่อยๆกินนะข้าไม่แย่งเจ้าหรอก
เจ้ารีบกินเถอะอร่อยมากจริงๆอ่ะ
ข้าไม่มีเวลากินข้าเออนี่เจ้าแน่ใจหรือว่าเป็นชื่อขุนนางที่ภักดีในเยนเลอร์
อืม ผู้ร่วมลงนามเหล่านี้ข้าไม่เคยเห็นพวกเขา กระทั่งชื่อพวกเขาก็ไม่เคยได้ยิน แต่ผ่านไปหลายปีพวกเขาก็ยังเฝ้ารอ บอกว่าสักวันข้าจะกลับไปเยียนเล่อโค่นล้มหลงทูฉี
หนังสือเลือดฉบับนี้ คงทำให้หลงทูฉีกระวนกระวาย ข้าปกครองราษฎรเยนเลอร์อย่างป่าเถื่อนสิบกว่าปีแต่กลับไม่ทำให้ชาวบ้านเชื่อฟังได้ ดูภายนอกแล้วผู้คนเอาใจเขาแต่ในใจ เกลียดเขาเข้ากระดูกดำ
ไปอีเคอร์ถึงได้ปรากฏตัวร้านรับฝากตระกูลหลินเขาเองก็หาหนังสือเลือด
ขอเพียงได้หนังสือเลือด หลงทูฉีก็จัดการผู้จงรักภักดีต่อพ่อเจ้าจะได้หมดปัญหาในภายหลัง หนังสือเลือดอยู่ในมือพวกเราอาซู เราต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะ
รู้แล้ว หยวนม่อ
หืม
ตั้งแต่ข้าเป็นองค์หญิงพวกเราก็ไม่ได้ดื่มเหล้าด้วยกันเลย
จริงด้วยสิ
มา จอกนี้ ขอให้ชีวิตที่เหลือเจ้าลืมทุกข์มีสุขทุกวัน
ขอเพียงเจ้ามีความสุขข้าก็มีความสุข อ่า ต้องเก็บให้ดีห้ามตกไปอยู่ในมือไปอีเคอร์เด็ดขาดเลย
ข้าตักน้ำแกงปลาให้เจ้ายังไม่ได้กินข้าวให้ดีๆน้ำแกงปลานี่อร่อยจริงๆทั้งนุ่มทั้งลื่นเป็นของชั้นเลิศในโลกเจ้าลองชิมดูรีบกิน
เจ้าหิวขนาดไหนกันเนี่ยไม่รีบซะหน่อย
เจ้ารีบกินเถอะ
ได้กินกินกิน
เจ้าไม่ได้กินให้ดีโดยเฉพาะช่วงที่ข้าไม่อยู่เจ้าได้กินข้าวดีๆไหม
อ่าตอนข้าอยู่คนเดียวกินไปสองสามคำก็พอ
จะได้อย่างไร ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการกินข้าว เรื่องกินข้าวไม่ใช่เรื่องเล็ก
ได้ได้ได้สาบานสาบานข้าหยวนม่อจะกินข้าวให้ดีๆ จะไม่ทำให้อาสู้เป็นห่วงพอใจหรือยัง
ทำแบบขอไปที
ขอไปทีอะไรฮะโอ้ ตั้งแต่เจ้ากลายเป็นองค์หญิงเยนเลอร์ เจ้าก็ปลอบใจข้าไม่หยุด บอกว่าทุกอย่างจะไม่เปลี่ยน ข้าก็พยายามเชื่อเจ้าแล้ว ข้าเองก็พยายามหลอกตัวเองแล้ว แต่สุดท้ายล่ะ ความจริงเตือนข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกอย่างเปลี่ยนไป เจ้าก็เปลี่ยน เจ้าไม่ใช่อาซู่คนที่ข้ารู้จัก เจ้าคือองค์หญิงเยนเลอร์ ในใจของเจ้า มีแต่อาคังของเจ้า อสื่อหลัน กับราษฎรหมื่นพันในเยนเลอร์ของเจ้า แต่กลับไม่มีที่เหลือให้คนหนึ่ง ซึ่งก็คือหยวนม่อที่หวังว่า เจ้าจะมีความสุขและปลอดภัย
ไม่ใช่นะหยวนม่อจะอยู่ในใจข้าตลอด ข้ายอมรับ ข้ารักษาสัญญาไว้ไม่ได้ ข้าเปลี่ยน ข้ามีเรื่องที่ต้องคิด ข้ากลายเป็นคนดื้อดึง เพราะข้าแบกรับความรับผิดชอบมากมาย มีหลายคนที่ต้องตายเพราะข้า ข้ามาคิดว่า ถ้าตอนนั้นข้าไม่หนี หมู่บ้านหวงซาจะรอดพ้นหรือไม่ หากข้ายอมรับว่าข้าเป็นองค์หญิงเร็วกว่านี้ อาสือหลันก็จะไม่ฆ่าตัวตาย ท่านอาคังก็อาจจะยังมีชีวิต เกิดเรื่องมากมายขนาดนี้ ข้าจะใช้ชีวิตโดยไม่คิดอะไรในฉางเล่อได้อย่างไรเล่า
เจ้าตัดสินใจแล้วหรือ ที่บอกจะพาท่านอาคังกลับบ้าน จริงจังเหรือ?